มันจะใช่กัน ฉันนั้นอยู่ในบ่อน้ำขี้ บ่อน้ำขี้หมู เอ๊ะ เอาขายเพชรแซ่บๆ จะมีใครมาซื้อไหมเนี่ย ราคา300,000 กว่าบาทเนี่ย คงไม่มีใครมาซื้อ คงจะมีแต่เศรษฐีมาซื้อ แต่ฉันก็อยากเป็นเศรษฐีเหมือนกัน ฉันก็เลยเอาเพชรมาขาย ฉันไปขุดมาจากหลังบ้าน โอเคเพื่อน ฉันวางเสร็จแล้วเพื่อน นายเอาที่ติดเหล็กมาหน่อยเพื่อน โอเคเพื่อน โอเค เสร็จแล้วเพื่อน ต่อไปใช้อะไรต่อนะ ล้อ โอเคเพื่อน ว้าว นายซ่อมล้อได้ด้วย ว้าว โอเคเพื่อน ชิ้นต่อไปมันเหมือนจะต้องใช้ชิ้นนี้นะ ไอ้เพื่อนเอาที่ติดเหล็กมาเร็วเพื่อน เดี๋ยวมันจะตกอยู่แล้วเนี่ย อ้อ มันตกแล้ว โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันปิดก่อน โอเคเพื่อน เอาใส่อีกครั้งหนึ่งก็ที เราสิพึ่งนะ ชื่อเสื่องหรือยังเจ็บตูด เอ้า ไม่นะ ไฟมันโดนตูดนายเหรอ ช่วยฉันเจ็บตูด เสร็จแล้ว ฉันขอปืนหน่อยเพื่อน โอเค นายเอาไปได้เลย นายจะไปทำอะไร ฉันจะไปสร้างรถถัง แต่ฉันเป็นยามนะ ไม่เป็นไร ฉันจะทำรถถังให้นายเอง ถ้านายเป็นยามนายก็ใช้รถถังอันนั้นแทนก็ได้ เออ ก็ดีเลย แล้วก็นายทั้งสองคนนะ นายสามารถอยู่บนรถถังนั้นได้ด้วยนะ โอ้ โอ้ โอเค เดี๋ยวเย็นใช่แล้วเพื่อน เดี๋ยวฉันอยากอยู่บนรถถังมานานแล้ว ใช่แล้ว ไปเลย โอเคเพื่อน งั้นเราไปบอกออกยามกัน แล้วยามแล้วก็ทหารทุกคนกันว่าเราสร้างรถถังกันเสร็จแล้ว ไอ้เพื่อน พวกเราสร้างรถถังเสร็จแล้วนะ โอ้ จะไปเร็ว ไปเร็วทุกคน เฮ้ยเพื่อน ฉันสร้างรถถังเสร็จแล้ว นายไปไหม ไป แล้วนายไปไหม ไป 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ 100 ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแหละ เพราะว่าฉันน่ะต้องการขึ้นรถถังมาล้าน อยากขึ้นมาล้านปีเลยฉันยังไม่ได้ขึ้นเลย โอเคมีคนเพิ่มมาอีกไง เรามีรถอีกคันนึงนะเพื่อน เยี่ยมไปเลย โอเคทุกคนเริ่มขึ้นรถได้ โอเคจะเป็นคนยิงปืนนะ โอเคเพื่อนนายเป็นคนยิงปืนเลย เอ้ยเพื่อน เย็นไม่รู้เลยว่ามันไปทางไหนนายช่วยบอกทางจะได้ไหม ได้เย็นบอกทางเก่งอยู่แล้วเย็นยืนข้างหน้านี่นะ โอเค เอ้ยจะไม่ใช้ข้างหลังนะ โอ้ขอบคุณมีที่ให้คนนั่งเลย โอเคนั่งเสร็จก็เรียบร้อยแล้ววันนี้จะมีสงครามโลกนะ โอเคเริ่มไปกันเลย เอ้ยเพื่อนเขาบอกว่าศัตรูเป็นหุ่นยนต์แบบนี้เลยเพื่อน แบบไหนเหรอเพื่อน หุ่นยนต์แบบนี้เพื่อนใช่มันก็จะมาต่อสู้กับเรา เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดว่าอาจจะต้องมีอาวุธอีก โอเคเราไปกันเลย โอเคถึงแล้วทุกคนลงจากรถได้ ฉันอยู่บนรถนะฉันเป็นคนยิงรถถัง โอเค ฉันก็อยู่บนรถเหมือนกันเพราะฉันจะขับรถชนศัตรูไปเรื่อยๆ ใช่แล้วเพื่อนนายเป็นทหารนั้นด้วยเป็นช่างด้วย นายก็เลย ไม่ค่อยรู้ทางไป ที่ที่มีสงครามโลก แต่ว่านายก็จะรู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนายก็เลยสามารถ ขับรถไปชนศัตรูได้ใช่ ขับรถไปชนศัตรูได้ ใช่ ตัดไปที่อีกฝั่ง โอเค นายฉันคือหัวหน้านะและพวกนายเนี่ยออกไปจัดการศัตรูได้ รับทราบครับหัวหน้า เร็วพวกมันมาแล้วรีบฆ่ามันเร็วนี่แน่ ฉันจะฆ่านายได้ว่าฉันคือหุ่นยนต์เอ้ยยิงปืน เฮ้ยฉันต้องออกมาต่อสู้ จะมาต่อสู้แล้ว เฮ้ยฉันต้องยิงปืนกันแล้ว ยิงปืน เอ้ยขับรถชน นายขับรถแรงอย่างไรดินี่อย่าสับคอ ช่วยฉันด้วยพวกมันกำลังจะตีฉันเดี๋ยวฉันช่วยยิงมันเอง ฉันออกมาแล้ว ฉันก็ออกมาด้วย เร็วฆ่ามัน ตอนนี้คุณจะหมดแล้วไงพวกเราต่อสู้กันมาเยอะมากเลยตอนนี้พวกเราต่อสู้กันเยอะมากเลยแต่ มันจะตายกันหมดแล้วนะ มันจะตายกันหมดแล้วแหละ ฮะ จระเข้ เฮ้ย ยิงปืน ขับรถชน เออ จะโดนรถตัวเองทับ ช่วยฉันด้วย เออ ฉันขอยิงจระเข้ก่อน เออ ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน ฉันขอนอนพักก่อน ฉันขาหักทั้งสองข้างเลย เฮ้ย เร็วทุกคน ฟันมัน ฟันมันให้หายไป อ้าว พื้นที่ได้เป็นของเราแล้ว เราย้ายไปใกล้ๆ บ้านของเราดีกว่า เพราะตอนนี้เราต่อสู้กันชนะหมดแล้ว โอเค กลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวฉันขอสำรวจข้างในก่อนนะ เฮ้ย ฉันเจอกล่อง กล่องอะไร นายรีบเอาออกมาเร็ว จะได้กล่องมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะลองเปิดดูนะ โอเค สาม สอง หนึ่ง เปิด